ปกติแล้วนะครับใช้เกณฑ์สิทธิ์นะของนิติบุคคลทั่วๆไปนะครับแต่ก็จะมีบางกิจการเนี่ยนะครับที่สามารถ ใช้เกณฑ์เงินสดเข้ามาในการยื่นคำนวณภาษีนิติบุคคลอันนี้ก็มีไว้ให้นะครับเช่นกรณีของกิจการธนาคาร ธนาคารปกติก็เสียภาษีตามเกณฑ์สิทธิ์ที่มีดอกเบี้ยที่ได้รับนะครับถึงแม้ยังไม่ได้รับดอกเบี้ยก็ต้องเสียภาษีล่วงหน้าเลยนะลูกค้าผิดนัดชำระดอกเบี้ยนะครับ จะมีข้อยกเว้นไว้ให้นะที่ที่ธนาคารเนี่ยสามารถเอาดอกเบี้ยที่ได้รับเนี่ยเอามาเสียโดยใช้เกณฑ์เงินสดตามที่ได้รับจริงได้นะครับก็คือถ้ามีการผิดนัดชำระดอกเบี้ยเกินกว่า สามเดือนเมื่อไหร่ธนาคารก็สามารถ เสียตามตามจริงได้นะแต่สามเดือนแรกตรงนั้นต้องรับรู้โดยใช้เกณฑ์สิทธิ์ไปก่อนนะถึงแม้ยังไม่ได้จริงก็ตามก็ต้องเสียภาษีล่วงหน้าให้สรรพากรก่อน นะครับหรือกิจการประกันชีวิต กิจการประกันชีวิตก็ ค่าเบี้ยประกันนะครับที่เก็บได้จากลูกค้าเนี่ยบริษัทประกันชีวิตก็สามารถรับรู้รายได้ ได้ตามจริงตามเบี้ยที่เขาจ่าย นะหรือจะใช้เกณฑ์สิทธิ์อันนี้ก็แล้วแต่นะครับเรียกว่าเลือกได้นั่นเองเกณฑ์สิทธิ์ก็ได้หรือว่าจะใช้เกณฑ์เงินสด นะครับ เสียภาษีโดยใช้ตาม เบี้ยประกันที่ได้รับจริงอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับนอกจากกิจการธนาคารนะครับนอกจากกิจการประกันชีวิตแล้วกิจการรับเหมาก่อสร้างก็เป็นกิจการหนึ่งนะครับที่สามารถเลือกได้เหมือนกันว่าจะใช้เกณฑ์สิทธิ์จริงๆนะครับหรือจะใช้เกณฑ์ตามงานแล้วเสร็จนะเพื่อเอามาคำนวณภาษีนิติบุคคลอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับรวมไปถึงกิจการ ขายฝาก <coughs> กิจการฝากขาย กิจการฝากขายเนี่ยนะครับต้องระวังให้ดีนะก็เป็นกิจการหนึ่งที่ผมเห็นมาหลายกิจการแล้วนะครับเกิดความเสียหายนะไม่รู้เงื่อนไขในการฝากขายของกรมสรรพากรนะครับกิจการฝากขายเนี่ยนะครับก็คือสมมุติว่าเราเป็นบริษัท ขายคอมพิวเตอร์ และเอาคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยนะครับไปฝากไว้กับ ทางห้างสรรพสินค้าเพื่อขาย โดยปกติแล้วสรรพากรให้รับรู้รายได้เป็นเกณฑ์สิทธิ์เลยนะเพียงแค่ไปฝากแล้วขายแค่นั้นเองนะเอาไปฝากขายห้าเครื่องต้องรับรู้รายได้เพื่อเสียภาษีล่วงหน้าเลยห้าเครื่องนี้ นะครับยกเว้นไว้ให้ก็คือถ้าท่านมีการทำสัญญาแต่งตั้งตัวแทนมาฝากขายเอาไว้ นะครับก็คือ เราก็จะทำสัญญาฝากขายให้กับห้างสรรพสินค้านี้นะครับวันนี้พอทำสัญญาเสร็จต้องมีหน้าที่แจ้งสรรพากรด้วยนะครับ ต้องเอาสัญญานี้มาให้สรรพากรดูนะครับภายในสามสิบวันภายในสิบห้าวันนะครับนับจากวันที่ทำสัญญานี้เกิดขึ้น ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับยื่นสัญญาตัวนี้ให้สรรพากร รายได้ ตอนเราไปฝากขายเขาเนี่ยตรงนี้ก็ยังไม่ต้องรับรู้เป็นรายได้นะครับจะรับรู้เป็นรายได้จริงก็คือถ้าห้างสรรพสินค้านั้นเนี่ยมีการขายจริงๆเมื่อไหร่นะก็รับรู้รายได้พร้อมกับห้างสรรพสินค้านั้นได้เลย แต่ถ้าไม่มีสัญญาตัวนี้นะครับเอาไปฝากปุ๊บโดนทันทีเลยนะครับเคยมีคดีเกิดขึ้นก็คือกรณีนำเข้าของบริษัทนำเข้ารถยนต์ นะครับที่นำเข้ารถยนต์มาจากต่างประเทศคราวนี้พอนำเข้ามาเสร็จปุ๊บก็เอารถของตัวเองเนี่ยไปฝากไว้ตามโชว์รูมของบริษัทอื่น ครับโดยที่ไม่ได้ทำสัญญาแต่งตั้งตัวแทนฝากขายขึ้นมานะครับสรรพากรจะถือว่ารถยนต์ที่ไปฝากวางไว้ในโชว์รูมคนอื่นเนี่ยเท่ากับเสมือนเป็นการขายเลยนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้ยังไม่ได้ขายจริงๆก็ตามก็ต้องรับรู้เป็นรายได้เสียภาษีล่วงหน้าเลยในปีนั้น ครับเกิดความเสียหายเลยนะโดนเบี้ยปรับวงเงินเพิ่มอีกนอกจากภาษีนิติบุคคลที่ต้องรับรู้เป็นรายได้ก่อนแล้วเนี่ยภาษีมูลค่าเพิ่มก็โดนด้วย นะครับเท่ากับว่ามีการส่งมอบสินค้าก็คือรถยนต์คันนั้นเนี่ยให้กับลูกค้าไปแล้วถึงแม้จะไปฝากโชว์รูมก็ตามก็ต้องเสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยล่วงหน้า นะครับแต่ถ้ามีการทำสัญญาแต่งตั้งตัวแทนเพื่อฝากขายและแจ้งให้สรรพากรนะแวตตรงนั้นของ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่มีหน้าที่ต้องส่งให้สรรพากรนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้ดีนะ <coughs> รวมไปถึงกิจการ ซื้อขาย ครับที่เรียกว่าเป็นการซื้อขายผ่อนชำระหรือว่าพวกกิจการให้เช่าซื้อสินค้า นะเช่าซื้อสินค้าเนี่ยนะครับ ก็คือถ้าเราไปผ่อนชำระนะครับผ่อนชำระรถยนต์ผ่อนชำระตู้เย็นอะไรก็แล้วแต่นะครับโดยที่กรรมสิทธิ์เนี่ยยังเป็นของผู้ขายอยู่นะแต่เรามีสิทธิ์เอาไปใช้ก่อนนะครับก็เรียกว่าผ่อนเสร็จจนกว่าจะผ่อนเสร็จเนี่ยถึงจะ กรรมสิทธิ์ถึงจะโอนมาให้เรานะครับถ้าเป็นกรรมสิทธิ์ที่ยังไม่ได้โอนไปเนี่ยนะครับ บริษัทที่เขา ให้ให้เช่าซื้อหรือว่าให้ผ่อนชำระสินค้าเนี่ยเขาก็มีหน้าที่จะต้องเสียภาษีโดยใช้เกณฑ์สิบอยู่นะครับแต่ว่าเวลาเสียเนี่ยนะครับ กำไรจากการขาย ก็ต้องมาเสียในปีนั้นเลยปีที่ให้ของเขาไป นะครับกำไรจากการขายตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นราคาต้นทุนเปรียบเทียบกับราคาที่ขายโดยใช้เงินสด นะอย่างเช่น ของราคาหนึ่งร้อยบาท นะแต่เวลาถ้าขายเงินสดให้คนอื่นเนี่ยขายไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ยี่สิบบาทตัวนี้เขาเรียกว่ากำไรจากการขายนะครับบริษัทที่ให้ให้ให้ผ่อนชำระให้เช่าซื้อเนี่ยนะครับก็ต้องเอายี่สิบบาทตัวนี้เนี่ยมาเสียภาษีในปีนั้นเลยปีที่ส่งของให้เขา ครับเสียในปีเดียวเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นดอกผลจากการผ่อนชำระ นะก็คือ ถ้าราคาต้นทุนหนึ่งร้อยราคาขายเงินสดหนึ่งร้อยยี่สิบแต่เวลาขายเงินผ่อนหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ปีที่ ปีที่ เอาของให้เขาไปใช้ยี่สิบบาทกำไรตรงนี้ต้องมาเสียปีเดียวนะครับแต่ส่วนต่างสามสิบบาท ดอกเบี้ยที่เป็น ที่เกิดจากการผ่อนชำระหรือเช่าซื้อเนี่ยอันนี้บริษัทมีสิทธิ์เอามาเฉลี่ยตามจำนวนปีที่ ระยะเวลาที่ให้เช่าซื้อให้ขายชำระผ่อนชำระได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องแยกให้ดีในกรณีที่ซื้อขายผ่อนชำระราคาสินค้านะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูนะครับว่าควรจะใช้รูปแบบการคำนวณกำไรสุทธิในรูปแบบอะไรนะฮะ มาดูรายจ่ายต้องห้ามกันนะครับรายจ่ายต้องห้ามนะหลักๆก็จะอยู่ในมาตราหกสิบห้าตรี ครับ เรียกว่ามีอยู่หลายตัวด้วยกัน รายจ่ายพวกนี้เนี่ยนะครับเหตุผลที่สรรพากรถึงเขียนกฎหมายออกมานะก็คือเป็นการป้องกันไม่ให้บริษัทนะครับมีการสร้างรายจ่ายขึ้นมาเองนะหรือว่าสร้างรายจ่ายที่เยอะกว่าเกินสมควรนะทำให้ไม่ต้องเสียภาษีหรือว่าเป็นการหลีกเลี่ยงภาษีไปนะครับเขาก็เลยมีการกำหนดเอาไว้เอาไว้นะว่ารายจ่ายพวกนี้เนี่ยถึงแม้ในทางปฏิบัติในชีวิตจริงๆของบริษัทเนี่ยจะมีการจ่ายจริงๆเกิดขึ้นก็ตามแต่ในทางภาษีก็ต้องตัดมันออกไปนะครับหรือว่าจำกัดจำนวนลงมาหรือว่าจะหักในอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับตัวแรกเลยนะที่เป็นรายจ่ายต้องห้ามนะครับก็คือในเรื่องของเงินสำรอง บริษัทที่ตั้งเงินสำรองเอาไว้ของตัวเองเนี่ยนะครับไม่สามารถเอาเงินสำรองตัวเองมาหักเป็นรายจ่ายในการคำนวณภาษีได้นะเรียกว่าบริษัทมีเงินอยู่ล้านหนึ่งจะตั้งสำรองไว้สองแสนอย่างนี้ก็ตั้งก็ก็เป็นเรื่องเขาเรียกว่าเป็นเรื่องภายในบริษัทนะไม่สามารถเอามาตัดเป็นรายจ่ายตอนคำนวณภาษีได้นะครับจะยกเว้นไว้ให้อยู่แค่สองกิจการแค่นั้นเองนะครับที่สามารถตั้งสำรองได้แล้วก็เอามาตัดเป็นรายจ่ายได้นะครับกิจการแรกก็คือกิจการธนาคารนะธนาคารถ้าตั้งสำรองของตัวเองไว้เมื่อไหร่นะก็เอามาตัดเป็นรายจ่ายได้นะตามกฎหมายธนาคารนะครับส่วนอีกกิจการหนึ่งก็คือพวกกิจการประกันต่างๆนะถ้าเป็นประกันชีวิตก็ตั้งสำรองได้แล้วก็เอามาตัดเป็นรายจ่ายของบริษัทได้ไม่เกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของเบี้ยประกันที่เก็บได้ในแต่ละปีนะครับถ้าเป็นกิจการประกันภัยก็คือไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยที่เก็บได้นะเพราะฉะนั้นก็ได้อยู่แค่สองกิจการแค่นั้นเองธนาคารกับประกันนะครับเงินกองทุน บริษัทตั้งเงินกองทุนขึ้นมาปกติแล้วก็เงินที่ไปตั้งกองทุนขึ้นมาก็เอามาตัดเป็นรายจ่ายไม่ได้นะครับจะยกเว้นไว้ให้กรณีเดียวก็คือถ้ามีการตั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะเงินที่บริษัทตัดจ่ายเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพอย่างนี้เอามาลงเป็นรายจ่ายได้นะครับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยนะครับก็คือกองทุนที่นายจ้างกับลูกจ้างสมัครใจขึ้นมาตั้งกองทุนขึ้นมาครับพอตั้งขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็ไปจ้างบุคคลภายนอกที่เป็นบริษัทจัดการการลงทุนต่างๆเอามาเอาเงินตรงนี้เนี่ยไปบริหารไปนะครับเจตนารมณ์แล้วก็วัตถุประสงค์จริงก็คือต้องการให้ลูกจ้างครับมีการออมเงินแล้วก็เอาไปใช้หลังเกษียณนั่นเองนะโดยการออมเงินของลูกจ้างเนี่ยนะครับนายจ้างบริษัทนายจ้างเนี่ยก็จะสมทบเงินให้กับลูกจ้างในจำนวนที่เท่าๆกันนะครับเรียกว่าถ้าลูกจ้างคนหนึ่งเป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของบริษัทเดือนหนึ่งจ่ายเงินเข้าไปหมื่นหนึ่งนายจ้างก็จะสมทบในจำนวนที่เท่าๆกันก็คือ หนึ่งหมื่น บาทเหมือนกันนะครับให้กับลูกจ้างทุกๆคนนะไอ้เงินที่สมทบเข้าไปนะอันนี้สามารถเอามาลงเป็นรายจ่ายบริษัทได้นะก็คือเฉพาะกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเท่านั้นนะแต่ถ้าเป็นกองทุนอื่นๆที่ไม่ใช่กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะถึงแม้นายจ้างจะสมทบเงินเข้าไปนะอย่างนี้ก็เอามาลงเป็นรายจ่ายไม่ได้นะครับ รายจ่ายตัวต่อมานะครับที่มีการต้องห้ามเอาไว้นะครับตัวแรกนะฮะก็คือรายจ่ายที่มีลักษณะเป็นการส่วนตัวนะครับให้โดยเสน่หาหรือการกุศล นะครับเรียกว่าบริษัทเนี่ยนะครับสรรพากรเนี่ยจะมีธงเอาไว้อยู่ในใจอยู่เสมอนะว่าบริษัทที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อมุ่งค้าหากำไร นะเรียกว่าจ่ายเงินอะไรไปก็แล้วแต่นะครับจะต้องเป็นการจ่ายที่ มีผลประโยชน์กลับมานะครับแล้วก็จ่ายไปแล้วเนี่ยต้องมีการเป็นการทั่วไปให้ทุกๆคนเลือกปฏิบัติไม่ได้นะครับรายจ่ายที่เป็นการส่วนตัวเนี่ยนะครับหลักๆก็คือเป็นรายจ่ายที่จ่าย โดยที่ไม่ใช่เพื่อธุรกิจของบริษัทนะครับเป็นการให้โดยส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการให้ส่วนตัวให้กับ ผู้บริหารนะครับหรือว่าให้กับพนักงานบริษัทให้กรรมการบริษัทอันนี้ก็แล้วแต่นะครับให้โดยส่วนตัวนะถ้าเป็นอย่างนี้ถึงแม้จะมีการให้จริงๆนะครับแต่บริษัทก็เอามาลงเป็นรายจ่ายไม่ได้เพราะห้ามเอาไว้นะครับอย่างเช่นของขวัญวันเกิดพนักงาน นะของขวัญวันเกิดกรรมการบริษัทนะครับหรือไปซื้อของขวัญวันเกิดให้กับบุคคลสำคัญในรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่นะครับของพวกนี้ถือเป็นรายจ่ายที่ให้เป็นการส่วนตัวนะครับให้ไปแล้วเอามาลงรายจ่ายไม่ได้นะครับให้โดยเสน่หานี่ก็คล้ายกันนะครับหรือให้โดยการกุศลก็แล้วแต่ นะการกุศลเนี่ยนะครับ ที่จะเอามาหักเป็นรายจ่ายในทางภาษีได้เนี่ยเขาจะให้เฉพาะการกุศลที่เป็นสาธารณะเท่านั้น นะครับถ้าเป็นการกุศลที่ไม่ใช่เป็นการสาธารณะอย่างเช่น พนักงาน นะครับพนักงานมีภรรยาแล้วภรรยาเกิดพิการขึ้นมาบริษัทมีการให้เงินช่วยเหลือภรรยาที่พิการของพนักงานนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นเขาจะถือว่าเป็นแค่การกุศล เป็นการกุศลส่วนตัวนะครับเอามาลงเป็นรายจ่ายไม่ได้ นะครับการกุศลที่จะลงเป็นรายจ่ายได้ต้องเป็นการกุศลสาธารณะเท่านั้นนะสาธารณะก็คือทุกคนมีสิทธิ์ได้รับ สามารถเข้าไปใช้ในสิ่งสิ่งนั้นได้นะเรียกว่าเปิดกว้างไว้ทั้งหมดเลยนะครับอย่างเช่นบริษัททำบุญให้กับวัดวาอารามนะทำบุญให้กับสถานศึกษาของทางราชการโรงพยาบาลของทางราชการนะครับทำบุญให้กับ สถาบันศึกษาของเอกชนนะนี่ก็เอามาลงเป็นรายจ่ายได้นะครับบริจาคสิ่งของต่างๆให้กับหน่วยงานราชการนะพวกนี้ถือเป็นการกุศลสาธารณะนะครับโดยเฉพาะ ล่าสุดที่กรมสรรพากรก็มีมาตรการภาษีออกมานะครับก็คือในกรณีที่ไปทำบุญให้กับคนที่ได้รับอุทกภัยภาคใต้นะอันนั้นก็สามารถเอามา หักเป็นรายจ่ายของบริษัทได้นะครับ แต่เพดานในการหัก ครับจะทำบุญไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่บริจาคเงินสิ่งของไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่ เขาจะมีเพดานจำกัดเอาไว้นะครับก็คือไม่เกินร้อยละสองของกำไรสุทธิ เรียกว่าบริษัทมีรายได้นะครับหักรายจ่ายเสร็จเหลือเท่าไหร่เนี่ยนะครับเขาเรียกว่ากำไรสุทธิ แล้ว ไอ้เงินที่จะมาทำบุญแล้วหักภาษีได้เนี่ยต้องไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิที่มีนะครับเรียกว่าไม่ใช่มีกำไรสุทธิเท่าไหร่ทำบุญให้หมดเลยจะได้ไม่ต้องเสียภาษีอย่างนั้นก็ถือว่าสรรพากรก็ไม่อนุญาตให้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมีนะครับเอามาลงเป็นรายจ่ายได้แต่ว่าจำกัดจำนวนเอาไว้นะครับ